สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำอาหารกันครับ ที่สวนยางวันนี้เราลืมเอากับข้าวมาครับ ส่วนข้าวเหนียวนี่เอามาแล้วนะครับ ข้าวเหนียวเอามา แต่ลืมกับข้าวแต่โชคดีครับเราพอดีเรา พกมาม่ามาครับ มาม่าเราจะใส่ติดกล่องไว้ในแบบนี้ครับ ติดกล่องแบบนี้ครับ ดีที่ไม่มีมาม่าแบบนี้ครับ วันนี้เราจะกินข้าวเหนียวกับมาม่าครับ แล้ววันนี้เราก็ลืมอีกอย่างนะครับ ผมไม่ได้เข้าสวนจะ7 วันแล้วครับ เวลาเรา จัดของขึ้นรถนี่ก็บางครั้งก็ลืมได้ครับมันหลายอย่างครับคุณผู้ชม ดูอยู่หลังรถอีกเยอะแล้วครับ เราก็จะมาตัดหญ้าด้วยมาพ่นยาฆ่าหญ้าด้วยครับ นี่ก็ลืมอีกอย่างนะครับ ลืมไม้เซลฟี่ดีนะครับ ไม้ขาตั้งกล้องดีครับดีมีไม้เซลฟี่แบบนี้ครับ <laughs> อย่างนั้นเราไม่มีอุปกรณ์ถ่ายทำแล้วครับ เอาเรามา ติดตั้งไม้ เซลฟี่ก่อนครับ โอ้ดีครับ แต่ไม้เซลฟี่มันเขาไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ข้อเสียนะครับ ก็ถือว่ายัง ทำงานได้อยู่ครับ ได้ระดับหนึ่งครับ ต้องไม้ต้องพื้นดีๆครับ พื้นแบบ พื้นต้องตรงๆครับ ถ้าพื้นไม่ตรงก็ไม้แบบเซลฟี่แบบนี้ ไม่สามารถตั้งได้ครับ เรามา ทำอาหารกันครับ ก็กินแบบง่ายๆครับคุณผู้ชม วันนี้ผลไม้ก็ไม่มีขายแล้วครับ ส่วนมากจะมีพวกส้มโออะไรขายวันนี้ไม่มีอะไรสักอย่างครับ ก็ถือว่า ก็พอดีมีน้ำส้มครับ มีน้ำส้มขายก็ยังดี ชีวิตรอดไปครับ เราต้องจุดตัวนี้ก่อนครับ นี่ ไล่แมลงครับ ไล่ยุง กว่าจะออกบ้านได้ครับ ตอนนี้ก็11 โมงครับมากินข้าวกันครับ ทุกคน ถ้าเราใช้แบบนี้นะครับ ง่ายดีครับ รวดเร็วทันใจครับ เราไม่ต้องรอครับ คล้ายๆว่าท่านถึงแม้จะลมจะตีมาเราก็จุดได้ครับ จุดได้ดีกว่าเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้จะจุดยากครับ แล้วก็ทำแบบนี้เราต้มน้ำครับต้มน้ำ เพราะเรา ต้มน้ำจะกินมาม่าครับ ขยับกล้องหน่อยครับ เสร็จแล้วก็รีบถอดออกครับบางครั้งวาล์วตัวนี้มันไม่ดีครับ แก๊สอันนี้จะหมดไวครับ ถอดวาล์วแล้วออกเลยครับไม่ต้องประกอบไว้นะครับเวลาเราใช้เสร็จครับ อ้าว แล้วก็ จุดยากันยุงไว้ครับ แมลงเยอะครับในป่าครับ ตอนนี้ต้นยางยังเล็กอยู่ครับป่าไม่ทึบครับเดี๋ยวรอสักครู่ประมาณสัก3 ปีต้นยางขึ้นนี้มืดตึ๊บแล้วครับคุณผู้ชม ถ้ามืดตึ๊บยุงเยอะครับแบบนี้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีบ้างเล็กน้อยครับ ไปไหนแล้วก็ หา เจ้าแบบนี้ครับ นี่เราซื้อเป็นโลใหญ่ๆแล้วครับซื้อที่แมคโครครับ มัดใหญ่ๆแล้วครับเป็นถุงครับ90 บาทครับ ใช้ได้ประมาณนู่นนะครับประมาณ15 วันนะครับ บางครั้งก็เป็นเดือนได้เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเราเข้าสวนบ่อยก็15 วัน ถ้าไม่ได้เข้าสวนบ่อยก็อยู่ได้เป็นเดือนครับ เดี๋ยวเราก็คงจะ นี่ครับมาม่า แบบนี้มันง่ายครับไม่ต้องมีชุบไม่ช่วยครับ เรามีข้าวเหนียวครับรอดตายแล้วครับอยู่ได้จนมื้อเย็นแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าเราไปป่านะครับ สมัยนี้ต้องมีแบบนี้ครับซื้อแบบนี้ไปเลยครับถ้าแบบถุงบางครั้งเรา ไปหาถ้วยหาชามลำบากครับถ้าเป็นถุงนี่กินแห้งอย่างเดียวครับถ้าแบบนี้ก็ยังดีครับสามารถที่ได้กินน้ำครับ ได้มีน้ำบ้างครับ นี่ครับสมัยใหม่ครับท่านผู้ชม นี่ก็มีช้อนนะช้อนส้อม เรียบร้อยแบบนี้ก็กินได้เลย เดี๋ยวเราก็เทน้ำใส่แล้วก็ปรุงครับปรุงรส ผมว่าปรุงรสไปก่อนก็ได้เนาะ จะได้รวดเร็ว เพราะว่ายังไงก็เราต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับถ้ากินอย่างนี้ไม่อิ่มนะครับ ถ้ากินกับข้าวเหนียวเราอยู่ได้นู่นแล้วครับประมาณ 5 โมงเย็นนะครับถ้าแบบนี้ไม่ถึงครับ2 ชั่วโมงก็หิวแล้วครับ เพราะถ้าหิวบ่อยเสียเวลาเราครับเสียเวลาการทำงานตอนนี้ก็ เวลาก็ เกือบเที่ยงแล้วประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเกือบเที่ยงแล้วครับ 11:52 น.เราก็คงทำงานได้ครึ่งวันครับมาวันนี้ครับ กว่าจะออกจากบ้านได้ครับคุณผู้ชม <laughs> งานเยอะแยะครับ เพราะว่า งานในเมืองก็เยอะเหมือนกันครับ งานในเมืองก็มีอยู่สวนยางนู่นนี่ครับประมาณ10 ไร่ครับนี่อีก10 ไร่ครับ อีกประมาณอีก4 ไร่ปีนี้ครับ เดี๋ยวคงไปตัดครับไปเปิดอีก4 ไร่ครับโอ้โห ปีนี้งานหนักมากครับ วันพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมวันนี้วันผัดครับวันพฤหัสนะครับตุลาแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้เราที่เท่าไหร่ผมทำงานจนลืมวันลืมคืนแล้วครับ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่27ครับ27 ตุลาครับ27 ตุลาวันนี้ก็วันพฤหัสครับพรุ่งนี้ก็ จะเข้าไปสวนยางในเมืองครับ แต่ยางในเมืองก็ไม่อยู่ในเมืองหรอกครับ อยู่ อำเภอเมืองแต่อยู่ชนบทครับ <laughs> ทุกคนน้ำเริ่มสุกแล้วครับนี่ครับ เรามีเตาแก๊สต้มแบบนี้ครับ <laughs> เตาแก๊สนี่ลืมไม่ได้ครับแบบนี้ครับแบบนี้ลืมไม่ได้ <laughs> ถ้าลืมนี่เราลำบากแน่ครับ แต่ถึงจะลืมแต่เรามีเตาแก๊สเล็กอีกครับ เรามีเตาแก๊สแบบนี้ครับ มีหม้อเตาอยู่ในรถกระบะครับเรามาชงกันครับ เพื่อความอยู่รอดครับ ใช้ได้ครับ ก็ต้อง เดี๋ยวเราก็ต้องรอครับเพราะว่า รอจนกว่า <laughs> มาม่าเขาจะ ได้ซับน้ำครับเขาเรียกว่าไงครับ เรามาม่าสุก นี่เรานี่ใบตองครับ ใบไม้ครับเอาไปลอง กินข้าวครับ เดี๋ยวตอนล้างมือนะครับเพราะว่า เราอยู่ในป่าครับเดี๋ยวเราไม่สะอาดนี่ เราท้องเดินนี่ลำบากแน่ครับ ผมเอาข้าวเหนียวมาแล้วครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวมาเยอะครับ นู่นนะครับอยู่ได้จนถึงตอนเย็นนะครับ พอเราทำงานหนักเราจะหิวครับคุณผู้ชม ข้าวเหนียวเย็นแล้ว ทุกคนครับเวลาเราอยู่ในป่าในสวนนะครับ เวลาเราจะทานข้าวเนี่ยเราต้องให้เจ้าที่เจ้าทาง กินก่อนนะครับ อ้าวเจ้าที่เจ้าทางเรากินข้าวกินปลาเด้อนี่ครับ ขอให้ทำงานประสบผลสำเร็จแล้วก็ปลอดภัยในการทำงานนี่นะครับ ก็ให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็กินที่หลังครับคุณผู้ชม อ้าว เริ่มกินได้แล้วครับ <laughs> มากินมากๆกับข้าวเหนียวด้วยกันครับ <laughs> แล้วเราอยู่สวนก็อย่างนี้แหละครับ มีอะไรเราก็ สามารถให้กินได้นะครับ เพื่อให้ชีวิตรอดนะครับ ร้อน น้ำร้อนครับ นี่ครับ มาม่า <laughs> ผมว่ามาม่ารสต้มยำเนี่ยเวลากินอากาศร้อนๆนี่ผมอร่อยนะครับ มันจะออกเปรี้ยวๆนะครับเผ็ดๆนะฮะ เจ้าตูบยังไม่ได้กินไม่ได้มันเผ็ด ข้าวเปล่าๆอยากจะกินก็อ่ะลองกินดูกินได้เปล่าอ่ะ ข้าวเปล่าๆอ่ะ ฮะ ข้าวไปแล้วครับคงจะหิวมั้งฮะ ท่านผู้ชมถามว่าอร่อยไหมครับ ก็อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างครับเพราะว่าหิวครับ <laughs> คลิปนี้ก็คงจะลำลา คุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับ เอาชีวิตรอดในสวนในป่า บางครั้งเราก็ลืมซื้ออาหารมาครับ <laughs> เตรียมข้าวมาแล้วนะครับ แต่พอดีเราโชคดีมีมาม่าอยู่ในกระป๋อง อยู่ในภาชนะของเราครับ อยู่ในกล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือแบบนี้ครับ เราจะเอาซ่อนไว้ครับเผื่อว่า เวลาเราลืมมาเราจะได้ มีชีวิตรอดอยู่ในป่าได้ครับ ลำลาท่านผู้ชมไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบายครับ